หรือว่าเราแกล้งเอามือถือมันไปซ่อน อย่าง
อีกแล้วเหรอ รี
อย่างเออ
reunion
เออ อย่างที่ฉันเคยทำอ่ะ มันมัน
อะไรของมึงอ่ะ
ฉันว่ามันอยากรู้
อะไรของมึงอะอะไรอ่ะ
ฉันว่ามันอยากรู้ว่าเราทำอะไร เธอทำไง เธอคิดว่าทำไง
ฮะ
เอาอะไรไปซ่อน มือถือไหม
เอา เอาซูรูไปซ่อน เอาซูรูไปซ่อน
ไหนวอวอมีของขวัญอะไรให้หยิ่นยัง
อืม
มีของขวัญอะไรให้หยิ่นยัง
ความลับแมวไม่วันที่หนึ่งเลย
ให้วันที่หนึ่งเหรอ
ให้วันที่สาม
มีปัญหาอะไรเนี่ยหรอเหมือนมีแบบพิรุธอยากจะคุยอยากจะเล่นอะไรอยากซื้ออยากใช้อันนี้เหรอสิบล่าฮูเหรอ ซื้อสิบล่าฮูยัง
ยังไม่ถึงสิบลาหู
ลาฮู
พี่โซอ่ะสอนน้องอ่ะ
ก็กระเทย
สับหลักกูเซย
อยู่กับกระเทยทั้งหมดในนี้ Happy birthday to you
ยิ้มเลยน้ำตาแทบจะไหล แล้ว
Happy birthday ดูกล้องดิ to you Happy birthday Happy birthday ยิ่งไม่สนใจฉันเลย
เอาเพลงน้อยจบอย่าเพิ่งรับตกอาหาร
Happy birthday to you เฮ้ย